เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้น จากการที่เขาระบายความรู้สึกออกมาแม้จะตีหน้าให้มันดูนิ่มนวล แม้จะพยายามตีสีหน้า นะครับให้ดูนิ่มนวลให้ดูว่าเหมือนกับไม่มีอะไรตื่นเต้น แต่กิริยาการพูดจาส่อไปในแววก้าวร้าว ต่อส่อไปในทางก้าวร้าวครับนั่นแหละครับคือกำพืชทุกท่าน ทุกท่านเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือยังว่ากำพืช พ่อแม่สันดานเป็นอย่างไร กำพืชมันก็จะส่งมาที่ลูกอย่างนั้น พ่อแม่เคยเป็นคนไม่ดีลูกก็จะไม่ดีครับ ถ้าพ่อแม่เป็นคนดีมีการศึกษา มีความอ่อนโยน ลูกก็จะอ่อนโยน อันนี้มันแสดงให้เราเห็นเลยว่ากำพืชมาเนี่ยนะครับ สันดานพ่อหรือแม่เนี่ยไม่ต่างกันอาจจะเลวร้ายกว่าด้วยซ้ำไป
สิบปียี่สิบปีแก้แค้นก็ยังไม่หาย อันนี้คือคนอาฆาตมาตร้ายแล้ว พูดแบบนี้ไม่โสภาสถาพร คุณอยู่ในฐานะอะไร คุณลองคิดดี ถ้าคุณคิดไม่เป็น คุณเอาส้นตีนกายนภาคิดให้ดี คุณพูดออกโซเชียลถึงออกโซเชียลถึงขนาดนั้น เอฟ ซี เขาจะโง่เหรอ นะ
คนเรานะฮะอยู่หน้าจอไลฟ์สดเนี่ย พูดจาแล้วแต่ข่มขู่จะทำร้ายผู้อื่นเนี่ย นะครับข่มขู่ว่าจะทำร้ายผู้อื่น อย่างนี้เขาเรียกคนดีไหมครับ คนอย่างนี้มาเป็นนักกฎหมายได้ไหมครับ นักกฎหมายเขาใช้กฎหมายเขาไม่เคยใช้กำลังเหมือนจับกัง สวัสดีคุณคิ้วและบีบีคุณเลียวมี นะหลายท่านที่กำลังเข้ามานะฮะ นะ คุณไม่ได้เหมาะที่จะเป็นนักกฎหมายต่อให้เรียนจบคุณก็ไม่มีคุณสมบัติของความเป็นนักกฎหมาย เพราะนักกฎหมายเขาไม่ใช้กำลังเอะอะอะไรก็จะทุบจะตี มีหน้าทำไมมีผู้สื่อข่าวบางคนถึงเจ็บตัว เอาสันดานเดิมมาใช้ครับ นะฮะ ไม่พอใจอะไรก็จะใช้มือใบพายเนี่ยมือใบพายเท่าใบตาลเนี่ยครับโบก โบก ใช่เหรอ นี่คือคุณสมบัติของนักบุญเหรอครับทุกท่าน นี่คือคุณสมบัติของคนที่อ้างตัวว่าตัวเองเป็นคนดี สวดมนต์พร่ำสวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็น เป็นคนที่น่าสงสาร นะเป็นคนยากจน นะครับถ้าหากชนคนแล้วไม่ไม่รับผิดชอบเนี่ย คนดีเหรอครับ วันนี้ไม่ได้ถามหาว่าใครผิดใครถูก แค่ถามหาถึงความรับผิดชอบทางมนุษยธรรม แต่ทำไมจึงเป็นแบบนี้ ทำไมจึงใช้สันดานเดิมๆกำพืชเดิมๆ ถึงแม้ตัวเองจะยกระดับฐานะตัวเองขึ้นมาจากการที่ขอมาเนี่ย ไม่ได้เกิดจากฝีมืออะไรเลย ไม่ได้มีฝีมือทางการค้าอะไรเลย นี่แหละครับ นักบุญ นี่คือคำความหมายของว่านักบุญคือ เจอใครกูจะตบมัน ชนแม่งกูไม่เคยผิดทำหาอะไรก็ไม่เคยผิด ศาลตัดสินกูก็ไม่ยอมรับนี่คือคุณสมบัติของนักบุญเหรอครับ พี่ลักกี้สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับ นะฮะ คุณรู้จักผมน้อยเกินไป นะคุณรู้จักผมน้อยเกินไป นะ ถ้าหากมีการกระทำอะไรที่เกิดขึ้นกับผม นะครับผมก็ดำเนินการครับและหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไปนึกเอา นะฮะคุณรัชนีสวัสดีครับป้าใหญ่สวัสดีครับ นะฮะ แม่พึ่งน้อยสวัสดีครับ มีคนขู่จะทำร้ายเก้าบาท เก้าบาทหมายถึงผมไหมฮะ มีคนขู่นะครับ อย่าคุยนะอย่าราคาคุย อย่าปากเก่ง เนาะ ผมเอง นะครับเวลากินข้าวใครก็ตามเนี่ยไม่เคยลืมข้าวแดงแกงร้อนหรอก แต่มีคนเนรคุณบางคน นะครับคนเนรคุณบางคนต่างหากล่ะที่ เอ่อได้รับอะไรจากใครมาไม่เคยสำเนียกหรือสำนึกบุญคุณเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองที่ขึ้นมาตอนเช้าๆหลังจากตื่นนอนเร็วๆเมื่อคืนไม่ได้ดูอะไรเลยครับนอน หลับสบายพักผ่อน เลยตื่นเช้าตาก็เลยจะใสปิ๊งๆเดี๋ยววันนี้จะไปยื่นเอกสารที่ศาลแป๊บเดียว นะครับแล้วก็จะเตรียมตัวเดินทาง นะฮะ นะครับ ผมบอกตรงๆนะฮะ นะครับถ้าถามผมว่ากลัวไหมกลัวครับทุกท่านผมกลัว ผมกลัวมากเลย ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะถูกอันธพาล หรือถูกนักบุญใจบาปบางคนมาข่มขู่ผม นะฮะ คุณเชิดสวัสดีครับคุณลักกี้สวัสดีครับ นะฮะ ต่อไปนี้ผมอาจจะต้องมีการพกพาอาวุธไว้ในตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าจะถูกเขาตีเมื่อไหร่ นะครับไม่รู้จำเป็นจะต้องพกพาอาวุธไหม นะครับ ผมกลัวนะครับทุกท่านเนี่ยผมกลัวผมตกใจกลัวมากเลยถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยใจผมเสียแน่นอนเลยครับทุกท่าน เพราะคนบางคนที่ขู่จะทำร้ายผมเนี่ย มีการประกาศออกมาในช่อง สื่อ นะครับแล้วผมก็ดูดคลิปไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ นะฮะ <laughs> พี่ประสบการณ์ปืนลั่นเหรอผมไม่มีปืน นะครับผมไม่มีปืนครับ นะ เออ นะครับ ผมผมกลัวมากเพราะเขาประกาศแบบเลือดเย็นมากครับทุกท่านพูดจาแบบเลือดเย็นมากเลยครับ พูดจาแบบนิ่งหน้าตายหน้าตาเฉยๆอ่ะ ผมกลัวคนแบบนี้มากนะครับ ผมตกใจครับถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปนี่นะครับผมหมายถึงคนคนนี้เลย เออเดี๋ยวไปลงประจำวันดีกว่า เดี๋ยวผมไปลงประจำวันก่อน ว่าผมถูก นายคนนี้ข่มขู่ นะถ้าหากผมเป็นอะไรไป หมายถึงไอ้คนคนนี้ อ่าเอางี้ดีกว่า นะครับ นะ นะฮะผมบอกตรงๆนะ ผมกลัวครับพี่น้องกลัวมาก กลัวจนเมื่อคืนเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรมาหลอนกูเปล่าวะ เดี๋ยวต้องมาลงประจำวันสักนิดนึง ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นปั๊บนั่นแหละครับคือการไต่ตองไว้ก่อน คุณอมรรัตน์สวัสดีครับ คุณปฐมสวัสดีครับคุณน้อยๆสวัสดีครับ เก่งเหลือเกิน เก่งมากๆเยี่ยมเลยนะ เก่ง คุณเพ็ญศรีนะสวัสดีครับ นะ คุณเซ็กปลาเทานะฮะปลาเผาปลาเกา คุณอานนท์สวัสดีครับ คุณสุเวศพี่ลำน้ำสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปลงประจำวันก่อนแล้วผมกลัว ผมจะบอกร้อยเวรไว้ก่อน แล้วผมจะบอกกับกับทีมงานผมไว้ก่อนว่าถ้าเกิดผมเป็นอะไรไป นะครับไอคนนี้เลยแน่นอน เพราะเขารับไม่ได้ที่ผมมาออกตัว คนบางคนรับไม่ได้ที่ผมมาออกตัวจะช่วยผู้ บาดเจ็บ เมื่อไหร่จะเลิกทำความผิดสักทีล่ะ อย่าทำผิดกฎหมายสิ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ต้องไปกลัวหรอก